สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ RJ33 นะครับ หลังจากที่เราไม่มีเวลามาดูแลมันเลยนะครับ ทั้งไม่มีเวลาดูแลนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาฉีดยา หลังจากวันที่ผมใส่ปุ๋ยไปนะครับ แล้วเราก็ฉีดยาให้มันรอบนั้น ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรกับมันเลยนะครับ น้ำก็ไม่ได้เติมนะครับ นี่นะครับ ลักษณะดินก็แห้งนะครับ ดินแบบนี้ก็ยังไม่ถือว่าแห้งหรอกนะครับ เราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ โดยที่เราจะไม่ใส่น้ำนะครับ ปล่อยแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันได้อายุใส่ปุ๋ยหรือยังนะครับ ก็ถือว่ากำลังแตกกอนะครับ ข้าวกำลังแตกกอ แต่เดี๋ยวเรามาเติมน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกทีหนึ่งคือตอนนี้ไม่มีเวลาว่างเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรอะมัววุ่นวายกับข้าวมะลิอยู่นะครับ เลยไม่มีเวลามาดูแลเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลักษณะ RJ33 เนี่ย ข้าวมันเหลืองแบบธรรมชาติเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใบมันก็ไม่ได้มีหนอนไม่ได้มีเชื้อรานะครับ แต่มันเหลืองเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยรอบ2นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้อะไรเลยนะ ใส่ไปแค่รอบนั้นแล้วเราก็ฉีดยาแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกข107นะครับกข107เราก็นับจากวันที่เราใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ แล้วเราก็ฉีดยานะครับ แล้วเราก็ทิ้งมันไม่ได้มาทำอะไรมันเลยนะครับ25 วันแล้วจะได้1 เดือนแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้มาทำการฉีดยาใดๆมันเลยนะ ก็คือสภาพข้าวปล่อยทิ้งเลยนะครับทำแบบปล่อยทิ้งนะครับ นี่ก็คือสภาพข้าวนะครับ ที่เราไม่ได้ดูแลนะครับ มันก็เริ่มออกรวงบ้างปะปายนะครับ เนี่ยคือข้อเสียที่ผมจะบอกว่า ถ้าเราเห็นข้าวออกรวงแบบนี้แล้วเรายังไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้มันออกเองตามธรรมชาติ มันจะออกหมดไหมเรามองตามภาพสิอันนี้คือผมไม่ได้ฉีดยา25 วันแล้วนะครับ จะ1 เดือนแล้วเนี่ยแปลงนา107เนี่ยผมไม่ได้มาดูแลแล้วก็ไม่ได้มาฉีดยาจะครบเดือนแล้วนะครับ ก็คือปล่อยทิ้งเลย สภาพน้ำก็นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำมันก็อยู่ในสภาวะเฉาะแฉะนะครับ ก็คือน้ำมีบ้างไม่มีบ้าง ผมก็ไม่เติมนะครับ เพราะว่าดินยังมีความชื้นอยู่ เดี๋ยวผมจะถามก่อนว่า ถ้าเราปล่อยไปสภาพแบบเนี้ย มันจะออกรวงหมดไหม โดยที่เราไม่ได้ฉีดเร่งฉีดอะไรนะ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนเราจะมาฉีดเร่งกันอีกทีเร่งออกให้หมดนะครับดูแล้วเหมือนมันจะไม่ยอมออกเนี่ยครับเห็นปะออกได้แค่นี้นะครับเนี่ย นี่ก็คือสภาพรวงนะครับนี่สภาพรวงมันนะครับ ก็ งั้นๆนะครับไม่เท่าไหร่ เพราะเราจะ ต่อไปเราจะทำนาแบบ แนวทางนี้เลยนะครับแนวทางแบบ ไม่ฉีดยาไม่ดูแลนะครับ เพราะว่าราคาข้าวอย่างนี้เราจะไม่ดูแลมันละนะครับปล่อยตามสภาพนะครับวิดน้ำ ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยแล้วก็ฉีดยานิดหน่อยแล้วก็ทิ้ง นะครับดูกันว่ามันจะได้กินไหม จะได้ลดดราม่ากันไปด้วยบางคนบอก ลงทุนเยอะนะครับลงทุนเยอะอะไรเยอะ นะ ไม่ลงทุนเยอะจะได้กินไหมเดี๋ยวเรามาวัดดูกันนี่คือขนาดรวงนะครับ ขนาดรวงของกข107นะครับ แล้วก็ไม่ต้องดราม่านะครับ ว่ารวงมันเล็ก เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ น้ำก็ไม่ได้เอาไว้เยอะนะครับนี่นะครับน้ำเฉาะแฉะนะครับ แทบอยู่ตีนเลยนะครับนี่นะครับน้ำ ก็ กำลังเริ่มออกรวงนะครับออกรวงแบบ กำลังเขาเรียกกำลังออกรวงแบบปักปลายนะครับไม่ได้ออกรวงแบบ อะไรอะหรูหราแบบเหมือนข้าวที่เราเคยทำนะ ข้าวที่เราเคยทำพี่ๆจำข้าวที่เราแบบลงทุนกันเยอะๆได้ไหม ที่แบบ ฉีดทุก7วันฉีดทุก10วัน7วัน10วันฉีด7วัน10วันฉีด ดูแลอย่างกับลูกนะครับลูกในไส้ แล้วเรามาดูข้าวที่เราทำแล้วเราก็ทิ้งนะครับทิ้งอย่างเดียวนี่นะครับสภาพน้ำ แห้งหมดแล้วนะครับนี่ น้ำไม่ใสนะครับ จะได้กินไหม จะได้ทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบทิ้งฟางแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าการที่เราไม่เอาใจใส่ไม่ดูแลในแปลงนาเราเนี่ย แบบ ใครหลายๆคนที่พูดบอกว่าจะลงทุนทำไมเยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้กินไหมนะครับ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ107นะครับ ตอนนี้ลงทุนไป เบ็ดเสร็จ ไร่ละ 3,000 นะครับเนี่ยหมดเนี่ยนะครับ14ไร่เนี่ยลงทุนไร่ละ 3,000 นะครับ หญ้าก็เยอะด้วยนะครับ ก็ปล่อยมันนะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น สภาพรวงก็ พอดูได้นะครับพอดูได้นี่นะครับ ปุ๋ยก็ ใส่3รอบนะครับรอบละ15โลนะครับ15ถึง17กิโลนะครับต่อไร่นะครับ ลักษณะข้าวก็เขียวดีนะครับเขียวดีอะไรดีอะไร แต่ ทำไมมันถึงออกรวงไม่สม่ำเสมอเลย ทั้งที่ น้ำเราก็ไม่มีนะครับเนี่ย หนึ่งประเด็นนะที่อาจจะเป็นความรู้ให้ ใครหลายๆคนที่บอกว่าข้าวออกรวงต้องวิทน้ำใส่ ใครที่วิทน้ำใส่แล้วข้าวจะ ออกรวงไม่ดี หรือว่า ข้าวที่ใส่น้ำเยอะๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยออกรวงอันนี้น้ำไม่มีมันก็ไม่ออกรวง นะครับ ก็คือน้ำแห้งอ่ะน้ำแห้งมันก็ไม่เห็นออกรวงนี่ครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย ก็คือเนี่ยน้ำเฉาะแฉะมันก็ยังไม่ออกรวงนะครับเนี่ย แล้ว ถ้าเราไม่ฉีดเร่งนะครับไม่ฉีดเร่งออกไม่ฉีดเร่งให้มันออกรวงมันจะออกไหม อันนี้คือคำถามที่ผมตั้งอยู่นะ เดี๋ยวผมจะรอดูมันนะครับเนี่ยรอดูมันเรื่อยๆนะครับเนี่ย ว่า ดูซิว่าข้าวเนี่ย มันจะออกรวง เต็มนาไหม แล้วผลลัพธ์ของการที่เราไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยห่างการฉีดยามาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ารวงมันจะเป็นขี้รีบรวงมันจะเต็มเม็ดไหม เนี่ย สภาพข้าวนะครับเนี่ยสภาพรวงนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ารวงมันเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมแต่ที่รู้มีนกกระจาบกินแล้วแหละนะครับเนี่ย นี่ขนาดผมไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ฉีดยามาเดือนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ขนาดไอ้รวงตรงนี้ยังเป็นไอ้นี่เลยนะครับยังเป็นรวงขาวเลยนะ แปลว่าเกิดจากอะไร นะครับแปลว่าเกิดจากอะไรรวงขาวตรงนี้เกิดจากอะไร เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากอากาศไม่ได้เกิดจากยา นี่นะครับปลายใบไหม้อะไรต่างๆ หนอนม้วนบงม้วนใบนะครับ เกิดจากสภาวะอากาศไม่ได้เกิดจากเคมีเลยเพราะว่าแปลงนี้ไม่ได้ฉีด แปลงนี้ทั้งหมดไม่ได้ฉีดเคมีมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ชัดเจนยังฉะนั้นโทษอะไรดี จะโทษน้ำใส่น้ำเยอะหรือเปล่านี่น้ำก็ไม่มีเลยนะครับน้ำก็ไม่เห็นมีเลยนะครับ ข้าวก็มีปัญหาอยู่ดีแล้วแถมไม่มีน้ำเนี่ย ข้าวก็ไม่ออกรวงด้วย ฉะนั้น คลิปนี้บอกเลยนี่ น้ำไม่มีนะน้ำไม่มีนะกำลังเริ่มทยอยออกรวงนะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะออกรวงหมดได้ไหม กับการที่เราปล่อยแค่ดินชื้นน้ำไม่มีมันจะออกรวงหมดไหม แล้วเราไม่ฉีดเร่งออกไม่ฉีดยาให้มันออกเร็วเนี่ยมันจะออกรวงหมดไหม แต่ผมดูแล้วผมจะทำใจมันไม่ได้ครับเห็นสภาพอย่างนี้แล้วผมว่าผมจะต้องฉีด เขาเรียกฉีดเร่งออก เห็นไหม เมื่อเราไม่ ทำการดูแลไม่ทำการเอาใจใส่ นะครับแบบ 20 วันฉีดยา 10 กว่าวันฉีดยา สภาพข้าวเป็นไง ดูไม่ได้ โชว์ใครไม่ได้ พูดกับใครไม่รู้เรื่อง เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ลงทุนนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้สักคลิปแล้วกันนะครับเผื่อใครจะเป็นคนที่มีแนวทางแบบนี้คือทำนาแล้ว ไม่อยากจะลงทุนก็ดูสภาพอย่างนี้ไว้นะครับ นี่คือสภาพที่เราไม่ได้ลงทุนนะครับ ถามว่าไม่ลงทุนนี่โดนไปเท่าไหร่ โดนไปไร่ละ 3,000 แล้วครับ ไม่ลงทุน 3,000 นี้รวมค่าเก็บเกี่ยวแล้วนะ 3,000 นี้รวมค่าเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเติมน้ำอีกทีตอนรวงมันมีน้ำนมเลย เนี่ยเติมน้ำอีกทีลักษณะแบบนี้เลยที่เราจะมาเติมน้ำกันอีกที แบบนี้เลย เดี๋ยวมันเริ่มเข้าเม็ดแบบนี้เราถึงจะมาเติมน้ำนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราให้มันออกให้หมดก่อนแล้วเริ่มขนาดนี้เราถึงจะเติมน้ำเนี่ยเริ่มประมาณนี้เราถึงจะเติมน้ำตอนนี้เราปล่อยให้ดินมันชื้นอยู่นะปล่อยให้ดินมันชื้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มมีน้ำนมเมล็ด น้ำนมปลายเมล็ดเราค่อยมาเติมนี่นะครับ เดี๋ยวดราม่าผมอีกว่าดินไม่แห้งจริงอ่ะชัดเจนนะ ดินแห้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยามา1 เดือนแล้วนะครับ จบนะพี่1ดินแห้ง ก็ไม่ได้ทำให้ข้าวมันออกรวงเร็วนะครับ2ไม่ได้ฉีดยาเร่งออก แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาหาเหวอะไรมาเดือนหนึ่งแล้ว ถามว่าข้าวออกรวงปกติไหมก็ออกได้แต่ออกแบบเนี้ยออกแบบที่คุณเห็นเนี่ยออกแบบออกทางนู้นทีทางนี้ทีตรงไหนสมบูรณ์ออกรวง เพราะเราไม่ได้เร่งไงเราไม่ได้เร่งออกอ่ะแล้วเมื่อเราไม่ได้ฉีดยา ปัญหาโรคของเมล็ดข้าวรวงข้าวมีไหมมีนะครับมี ฉะนั้นปล่อยมันนะครับ เอาไว้เป็นวิชา โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปผลผลิตกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวประมาณอีก 2-3 วันแหละเดี๋ยวผมคงฉีดนะครับ มันทำใจไม่ได้จริงๆพี่ สภาพข้าวอย่างนี้ ไม่ฉีดมันจะได้เกี่ยวพร้อมกันไหมนี่คือสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ฉะนั้น ฉีดนะครับยังไงก็ต้องฉีด โอเคนะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูกข107สภาพดูไม่ได้ ถ้าไม่ใช้ยาเคมี ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ